เอาละครับก็สวัสดีครับยินดีกันต้อนรับเข้าสู่ ABZU นะครับซึ่งก็จะเป็น part ที่ 3 นะครับซึ่งอยู่ผมกันเคยกับ I'm Learning English นะครับ episode ที่ 28 นั่นเองครับ 28 นะครับโอเคพร้อมเราไปเลยเลยนะครับ ก็ เราก็จะมาต่อกัน ที่ดินแดน โอ้ดินแดนงดงามนั่นเองฮะ ยังไงต่อ ใช่แล้ว นี่ไงทางลงใช่เลยเราเจอทางลงแล้วครับตอนนี้ แต่ โอ้ ภาพอย่างแจ่ม โอเคเหมือนตัวไป เดี๋ยวนะ กำลังคิดอยู่ มัน ว่ายยังไง นะครับ พร้อมแล้วก็ลุยเลย เอ๊ะมันไม่ใช่อย่างนี้นี่ เอานะ เกาะครับเกาะปลา โอเค เมื่อกี้จอยเป็นอะไรไม่รู้ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับนี่ไงทางลงเรา เราจะไม่สำรวจอะไรหน่อยเหรอ นี่ไงอ๋อต้องใช้หุ่นยนต์ นี่ไง ก็คือไอ้ฉลามอ่ะพังของเราไปแล้วใช่ป่ะ เนี่ยครับ ฉลามพังของเราไปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องหาแล้ว นึกออกใช่ไหม ก็คือเราต้องเล่น quest ตรงนี้ให้จบครับ โอ้ อันนี้ทางเรามานะครับเราไปต่อทางนี้ไม่ได้ครับ นี่ ม้วนกลับมา แสดงว่าเราต้องลุยอยู่แถวนี้แหละ เราต้องไปตามหาปลดปล่อยอะไรสักอย่างครับ ซึ่งนี่ไง น่าเจอตรงนี้แหละอันนี้ปล่อยยังไม่รู้นะ ชึบ ปล่อยแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวลองหาไปเรื่อยๆอยู่แถวนี้แหละ อ๋อสวยมากเลย บางทีถ้าเราทำตามอะไรไม่ถูกนะเราลองจับพวกนี้ไปครับ กด LT นะฮะ บางทีก็จะเจอเนี่ยเดี๋ยวมันจะพาเราไปโลก เห็นไหมนั่นไงเจอละ จะพาไปโลกที่แบบ โอ้โอ้ หินก้อนหนึ่ง ไม่มีอะไรอ๋อรู้สึกว่าผมไม่ค่อยถนัดเรื่องการสังเกตเลยเนี่ยทำไม อ๋อนั่นไงสิ่งลึก มันมีอะไรให้สำรวจมากเลยครับ นี่ไง นี่ไงเจอกันแล้วกิ้ว <laughs> โอเค กิ้วตกน้ำอยู่นี่นี่เอง ไปแล้วจ้า เห็นไหม อันนี้ เฮ้ย ชุบ ที่นั่งพักครับแล้วก็สำรวจครับจริงๆเราต้องดูตรงนี้ ถ้าเราสังเกตตรงนี้เราก็จะพบว่ากิวตรงนู้นใช่ไหม นี่ไงมันก็จะมี อะไรเป็นมุมให้สำรวจนะครับแต่ว่าเราดันไปเจออย่างนี้ นะเห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าเรามองขึ้นไปข้างบนมันก็จะอยู่ข้างบนเนี่ย โอเคนะ โอเคไปกันต่อครับ งั้นก็หมายความว่า หรือว่าเรามันเป็นทางชี้ทางใช่ไหมชี้ทางให้เราไปทางนี้ไม่ใช่อ่ะ ตรงปลดอยู่ตรงนี้ตรงปลดปล่อยอยู่ตรงนี้แน่นอนเห็นไหม ใช้กิ้วลงไปตรงนี้ครับ นี่ เนี่ยละลายไปแล้วมีเต่าด้วย ไปกันเลย ว้าวเอาอีกแล้วครับ ว่ายตามกระแสไปอีกแล้ว ว่ายออกนอกกระแส <laughs> ผมพยายามวิ่งออกนอกกระแส <laughs> มันไปได้อะ ม้วนโอ้โห สวยงามโอ้โห มันสวยก็จริงนะแต่มันรู้สึกออกแนวน่ากลัวน่ากลัวใครแพ้ใต้น้ำเนี่ย เห็นไหม อ๋อสุดยอดมาก อ๋ออลันตาครับเป็นเกมที่แบบเล่น เล่นแล้วเพลินอ่ะเพลิน เอ๊ะเราทำอะไรได้ไม่รู้นะเมื่อกี้ วาร์ป เนี่ยผมยังไม่รู้จุดประสงค์ของเกมเลยว่า นี่ยังไงต่อ <laughs> ชนได้อะ เอาเปิดโลกมากเปิดโลกมากอ๋อหอย น่าจะจบอยู่แค่นี้มั้งเกม <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าโห สุดล้ำอ่ะ ตื่นเต้น ถือว่าเป็นเกมภาพสวยเกมหนึ่งเลยเนี่ย โอ้โห พาเราไปทั่วเลย ปึ้ง ว้า <laughs> กลายเป็นปลาโลมา แล้วก็เดินลงไปอุ้ยทะเลมันมืดอ่ะ เอ๊ะทำไมมันมืดจังอ่ะ อ๋อ เหมือนเรา เป็นนักเสียชุดประดาน้ำมาฟื้นฟูอะไรอีกแล้วอ่ะ ไอ้หลามตัวนั้นจะมาอีกไหมวะ <laughs> ตื่นเต้น เกรงไปทั้งตัว มันมืดอีกแล้ว มีอะไรดักหรือเปล่าวะ ดูดิมันเป็นเหมือนแบบ มีอะไรดักหรือเปล่าวะ เดี๋ยวตอนว่ายก็ว่ายไปตอนมุมกล้องเราก็ปรับมุมกล้องครับ ผมจะพาปรับมุมกล้องว่ามันเราอยู่ ศูนย์กลางความน่ากลัวแค่ไหนฮะ เห็นไหมกลัวไหมกลัวไหม ผมรู้สึกหวาดเสียวหวาดเสียวอยู่นะ นี่แต่เราก็มาถึงแล้ว เอ้ยตกใจหมดครับ เห็นไหม จริงมันอยู่ตรงกลางๆอย่างเงี้ย ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ อ่ะกิวบอกให้เข้าไปปิ้ง อ้าวไม่ได้เว้ยเอาแล้ว อ๋อ มาโลกแห่งการปลดปล่อยนะครับ มันคือพลังงานอะไรไม่รู้ แล้วก็สเต็ปเดิม ทอดยาวไปทางนู้นแล้วก็ว่ายแหวกไป แวบมูบแวบมูบแวบ วึบ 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 โอ้ ชึบ ปิ้งปลดปล่อยครับ ทำภารกิจต่อไปเรื่อยๆฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรที่อลังการไหมเมื่อกี้เราเจอฉลามมาแล้วแล้วเราก็เจอไอ้อะไรนะ โลมากระโดดปิ้วไปแล้วนี่ไงปลดปล่อยโลมาจริงๆด้วยวาฬครับ เป็นวาฬอ่ะ อ๋อค่อยๆค่อยๆปลูก สรรพสิ่ง ข้างในขึ้นมาครับผมว่าต้องมีป่าพวกป่าน้ำลึกอะไรอย่างนี้แน่เลย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ๋อ มีกระเบนแล้ว มีวาฬ โอ้ยอย่างสวยอ่ะ ว้าว แล้วประตูก็เปิดออกด้วย ว้าว ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างใน เราสำรวจแถวๆนี้ก่อนไหมไหนๆก็เปิดแล้วไปดูบ้างว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหม ใต้น้ำมีอะไรบ้างฮะ เราสามารถไปได้ไหม โอ้ ผูกให้กลับครับ ไหนก็โผล่ข้างนอก โผล่ขึ้นผิวน้ำ ฮึบ ฮึบ อ้าว เดี๋ยวยังไม่เห็นเอาใหม่ ผิวน้ำก็คือผิวน้ำมันก็ทั่วไปเนาะ เนี่ยเอ้ยแต่ว่ามันเห็นข้างล่างด้วยเออ ผิวน้ำที่มีปลาเฮ้ยเนี่ย โอเค เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวไปนั่ง ตรงนี้ครับช่วยให้เราเห็น โอเค จากตรงนี้เราก็จะเห็นหมดทุกอย่างฮะ ฝูงปลาแหวกว่ายอย่างสวยงามฮะ ก็โอเค เราลองไปเกาะปลาเผื่อจะมี ไป เอาเกาะไม่ได้เหรอ อยากเกาะ ไอ้นี่ไง อ๋อ เอาไป เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะ ชึบ โอ้มีเต่าด้วยเต่ามันก็มีแล้วนี่วะ ไปแล้วไปแล้ว อ๋อเหมือนเป็นถังออกซิเจน ไม่ใช่ละ มีอารยธรรมอยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ย คล้ายๆฉลามครับ มีผู้ปลดปล่อยนั่นเราใช่ไหมนั่น ดูกำแพงพวกนี้สิ ซึ่งผมก็ อธิบายความหมายไม่ได้ฮะแต่มันมีทางไปต่อโอ้แล้วก็ว้าว ทำไมดนตรีมันต้องระทึกขนาดนั้นวะ ว้าว ฝูงปลาเขาเรียกปลาอะไรไม่รู้จำไม่ได้ เราจะไปแหวกชนเราจะไปแหวกชนเราจะไปแหวกชน เราจะแหวกชนลงไปแล้วโอ้ว้าวว้าว ไม่ตื่นเต้นดีโอ้ ทะลุฝูงปลา เอ้ย แล้วนั่นทางไปอีกแล้วเหรอ ข้างล่างมีอะไรวะ ขอสำรวจข้างล่างก่อนครับก่อนที่เราจะไปนั่นไงข้างล่างมี โอ้โหมันลึกขนาดนั้นเลย ว่าลึกมากโอ้โหลึกได้อ่ะ ว้าว โอ้ย ลึกจน แบบ ว่า ลึกมาก มีทางให้สำรวจครับ โอ้ย เป็นซาก ผักพัง แถวนั้นมีฝูงปลาอาจจะร้องทำไมวะ ไม่มีอะไรให้ปลดปล่อยแล้ว ฝั่งนู้นมีอะไรไม่รู้ฮะ แนวปะการัง ว้าว เจอแล้ว อะไรออกมาเอ่ย ฝูงฉลามออกมา เฮ้ย บรรยากาศเป็นช่วงหน้าสูงว่ะ เหมือนมีตัวอะไรร้องเรียกหา ไป โว้โหโห ก่อได้ปะ <laughs> จะพาว่ายไปไหนอ่ะ ใหญ่มากเลย ตัวนี้ร้องแน่นอนเลย <laughs> เดี๋ยวดู <laughs> ใหญ่มากโอเคได้เวลาขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปก่อนนะ เพื่อที่จะไปต่อโอ้มีฝูงวาฬนะ ไป กดตรงนั้นกันเถอะมุ่งหน้าไป ดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งหลังจากที่เราเข้าไปแล้ว มันว่ายเร็วกว่านี้ได้ปะ นี่ว่ายแล้วใช่ไหม ไป พุ่งไป ประตูเหมือน หนังยานอวกาศอะไรสักอย่างเลย แล้วก็เป็นแสงตะวันเหรอ มันเริ่มมืดค่ำแล้วเนาะเมื่อกี้นะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เป็นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษที่ยังไม่เจอภาษาอังกฤษเลยนะฮะ ฟ้า มันเป็นเหมือนโลกใต้แสงอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มันเริ่มเป็นสีแบบช่วงเย็นแล้วอะไรประมาณนี้ครับ ก็เอาเป็นว่าก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ ถ้าอยากเจอกันก็ <laughs> ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ เราจะมาเจอกันใหม่ครับ